โยต้าเคมอเตอร์ครับ
นี่แหละครับมาตอนนี้นะครับมาตัวรุ่นใหม่ๆนี่ออกมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะเออ
ครับอ่าแล้วสำคัญในงานมอเตอร์เอ็กโปที่ Impact เมืองทองครับอาหมิง
นี่แหละโอ้โหนี่คนรุมดูกันจองกันอื้อเลยอ่ะ
ครับ โอ้โหเอาย้ำเลยนะครับวันจันทร์นี้ครับจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้พบกันครับที่บูธของ Toyota K Motor ครับพบกับส่วนลดโปรโมชั่นของแถมโปรโมชั่นสุดพิเศษเยอะแยะมากมายที่บูธของ Toyota K Motor ในงาน Motor Expo นะครับที่ Impact เมืองทองวันจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้แล้วพบกันที่บูธของ Toyota K Motor ครับ
เริ่มจะเดินขยับเข้าหานะครับจัตุรัสโอ้มีหมัดขวาตรงๆยาวกว่านะครับต่อยขวาเตะขวาดูว่าไม่สนแล้วครับปฏักนิลนี่ก็มีแข้งนี่คอยสกัดเอาไว้แล้วมีหมัดคอยบวกด้วยเอาเริ่มจะมั่นใจเริ่มจะได้ใจหรือเปล่านะครับจัตุรัสเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับตีนะครับโอ้โหเบียดเข้ามาโดนบวกหมัดเหมือนกันครับ
อ้าวน้ำเงิน ปฏักนิลนะหมัดใช้ได้เลยต่อยหัวขมำไปแล้วอ่ะ ไฟแดงจัตุรัสนะครับ สุ่มสี่สุ่มห้ามาไม่ได้นะนี่อ้าว ยาวกว่านิดนึงจัตุรัสปฏักนิลซ้ายมา ฟันไปจัตุรัส ปฏักนิลติงขวาเข้ามาแล้วล็อกไว้จัตุรัสตีไปตีได้ตีไปกรรมการแก่แยกก่อน แม่ยังดูดีเลยนะครับนี่แหละเสี่ยโบ๊ทให้ท่านได้ชมมวยมันๆอย่างนี้ตลอดเอ้าขวาติดไป จัตุรัสแดงน้ำเงินปฏักนิล มาออกข้างนี้นึงซ้ายหลุดมามาจัตุรัสลุยเลยอ่ะอาศัยตัวใหญ่ปล้ำก่อนปล้ำตีได้ไม่ได้มาปฏักนิลก็ล็อกบนไว้เลยนะครับล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แม่กัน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 ไว้ก่อน
<laughs> ดูครับโอ้โหวันนี้มาเบียดไปเบียดมาพลิกไปพลิกมาทุกคู่เลยเอาดูครับมาเททิ้งลงไปเลยครับมาว่ากันต่อว่ากันต่อนี่ครับจัตุรัสไม่สนครับมาผู้พิชิตความเจ็บปวดอยู่แล้วไฟแดง
ต้องชนอย่างเดียวนะครับความเป็นมวยหลักเหลี่ยมเชิงดูจะเป็นรองปฏักนิลนะครับมีลูกถีบแล้วก็มีหมัดนี่คอยบวกโอ้โดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกันเลยครับจัตุรัสแต่ยังคงเดินตลอดขยับเข้าหาเตะขาแล้วก็มีหมัดขวาทิ่มตรงๆมีศอกสลับด้วยปฏักนิลนี่เก๋าเกมนะครับไม่ตกใจอยู่แล้วนะครับออกซ้ายออกขวาเล็กกว่าก็จริง
มาอาวุธหลากหลายเลยอ่ะปฏักนิลตัวเล็กกว่านิดนึงดูดิดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมอ่า มวยต้องมีทุกอย่างทั้งเชิง ทั้งหนัก ทั้งฉลาดทั้งเหลี่ยม ปลายยกแล้วนะครับเข้ามาจัตุรัส อ้าวอ้าวโอ้โอ้ทำท่าเป๋ทำท่าเป๋เอาตีได้แล้วจัตุรัสเด้งมา ล็อกแขนมาตีตีปลายยกปลายยกเอ้ามาปฏักนิล แกก็กอดบนไว้เลยนะครับปลายอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกหมดยกที่สามครับ ที่บริษัท PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับในทีมงานกลั่นกรองมีเยอะแล้วก็เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชนะครับออกคู่มวยให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเอาบุกหนักบุกหนักจัตุรัส ในแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่โจมตีแล้วยกนี้โจมตีเอ้ากรรมการแยกก่อน
โอ้โห นี่ครับหายกเดือดแล้วครับตอนนี้อันนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับ ดี แท็ก ทู ห้า จี Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทยนะครับขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมรถกระบะมิตซูบิชิไททันบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดนะครับและน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับออกมาเบียดนะครับอาศัยความใหญ่นะครับมีหมัดแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าปฏักนิลนี้ไม่สนนะครับโอ้มีหมัดนี่คอยบวกด้วยออกซ้ายออกขวาอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับแล้วก็โต้ด้วยแข้งขวาหนักๆเหมือนกันเอาละครับทีมงานบอกให้เดินให้เร็วนะครับจัตุรัสขยับเข้าไปมีหมัดมีศอกปล้ำในปฏักนิลก็ล็อกเอาไว้แล้วก็ตั้งกำแพงนะครับโอ้ทำให้จัตุรัสก็ยังตีได้ไม่ถนัดละครับ
เอาชนอย่างเดียวจัตุรัส มาปฏักนิลต่อยไปโอ้โหลงดานไปทีหนึ่งเออ คู่นี้ต่อยกันเหมือนกับเวทีแคบเออติดติดกันตลอดเออไม่ไปไม่ไปกลางอะเอามันเป็นอย่างนั้นเอาต่อยไป จัตุรัสลุยไม่ลุยไม่ได้ปฏักนิลขวาเด้งมา ขวาอีกดอกหนึ่งจัตุรัสต่อยขวาอ้อม ไหนตีได้ไม่ได้จัตุรัสมาโดนตั้งกำแพงไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ ยังตีไม่ถนัดนะครับ
อ่านี่ครับไม่สนเบียดเดินอย่างเดียวจัตุรัสไม่ โอ้โหเททิ้งลงไปเลยปฏักนิล
โอ้โหเรียกว่าเกี่ยวได้แล้วก็เททิ้งจัตุรัสต้องเดินให้เร็วต้องเกาะให้ได้นะครับ ช้านี่โอ้โหจะโดนเลยนะครับออกแข้งแล้วก็ขาเอาไว้งัดความเก๋าออกมานะครับปฏักนิลเล็กกว่าดูนะครับเริ่มจะมั่นใจด้วยท้ายโอ้โหยกนี้นี่โดนไปเยอะเหมือนกันครับโอ้ยโดนบวกหมัดเข้าไปทำท่าจะเสทลาแล้วครับ
อ้าวปลายยก ต้องชนอีกออกแรงเยอะหน่อยจัตุรัส แม่ปฏักนิล ออกลูกพระเอกเลยอ่ะปังเข้าไป แม่เตะและตั้งกำแพงเลยนะครับ โอ้ให้กรรมการเห็นเลยโชว์ดอกนี้ ปลายยกที่สี่แล้ว น้ำเงินปฏักนิล แม่ดูดิออกนิดนึงมองเห็นหมด จัตุรัสหมดยกที่เสมาก
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุน อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย รวมถึง PETCHYINDEE อะคาเดมี่นี่ครับสาสกุลยิม มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับแล้วก็น้ำจิ้มดาบลันสารคามรวมถึงคุณจิ้นเจเจด้วยครับ
นี่เลยครับในนามของ PETCHYINDEE Boxing Promotion นะครับต้องขอบคุณเลยทีเดียวแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับที่ร่วมกันสนับสนุนฉะนั้นวงการมวยเราก็ไปได้ดีตลอดโดยเฉพาะอย่าง
ครับ
PETCHYINDEE Boxing Promotion นี้ไม่ต้องห่วงมวยเยอะแล้วก็ชอบมวยคู่ไหนแบบไหนอย่างไรแจ้งมาแจ้งมาน้ำหนักไล่เลี่ยกันแล้วเนี่ยฟอร์มไม่หนีกันจัดให้เลย
ครับอ่าเบียดไปเบียดมาสนุกทุกคู่แล้วครับอ่าคู่นี้ อ่าจัตุรัสอ่าต้นๆมาแฟนๆบอกดูดีกว่าออกนำไปก่อนแต่ว่าชกไปชกมานี่ครับแหมชักจะหลงเวนะครับไฟแดง
โอ้โดนความเก่าเข้าไปนะครับปฏักนิลนี่โอ้ออกซ้ายออกขวาดูนะครับฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงงัดความเก๋าออกมาสู้นะครับเล็กกว่าก็จริงจัตุรัสนี่ทีมงานสั่งเดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแต่ว่าทำอะไรได้ไม่ถนัดเท่าที่ควรแล้วครับปฏักนิลนี่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยนะครับ
แม่ มวยตัวเล็กนี่ต้องเก่ง เหมือนกันในอดีตที่ผ่านๆมาหลายคนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉัตรชัยหรือว่าทองเพชรดินดีอย่างเงี้ยตัวเล็ก เสียเปรียบนะแต่ว่าเชิงชั้นเชิงแพรวๆนี่ดูดิ แม่ ยิงต่อยแล้วนี่ ออกนิดนึง แม่บางทีบางครั้งนี่มองดูใกล้นะครับดูพอจะเข้ามาถูกทีบอีกแล้ว มวยบางทีบางครั้งพอทำแต้มไปเนี่ยนะ ดูมันจะทุกอย่างมันก็โสภาสถาพรน่ะ
ครับ
มองมองเห็นหมดน่ะ
ครับ
เออนี่ถ้าเกิดว่ายังไล่ไม่จนกระดานเนี่ยมันก็งุมงามงุมงามเหมือนกันนะ
อือหืออ่ะนี่ครับ ว่าจะดูโอ้โหปฏักนิลแกเคี่ยวเลยครับไม่ให้ จัตุรัสมาทำอะไรได้ถนัดเลยครับมาอยู่ห่างอยู่ห่างน่ะเดี๋ยวพอได้จังหวะแกก็รวบเอาไว้ครับโอ้ความพยายามนี่สอบผ่านเลยครับพี่อาลีแต่ว่ามันยังหาลูกเข้าทำถนัดถนัดไม่ได้ครับ
ก็เรียกว่าพยายามฮึดอย่างเต็มที่ไม่มีท้ออยู่แล้วนะครับห้ายกนะเดินเป็นมวยชกสนุกอย่างที่บอกแต่ว่าความเป็นมวยหลักเหลี่ยมเชิงนะเสียเปรียบนะครับ ดูนะครับเอ้าพยายามจะเบียดต่อยหมัดเหมือนกันมาเจอกับมวยเก๋าๆอย่างเพชรอรุณีจัตุรัสที่ว่าอาวุธหนักๆแรงๆนี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันแล้วครับ
เอาหลายยกแล้วนะครับ แม่สมองนี่เหลือกินเลยอ่ะน้ำเงินนะครับปฏักนิล ดูดิล็อกไล่แขนล็อกไว้เลยอ่ะโอ้ยกินเหลี่ยมกินเหลี่ยมนี่แหละครับเครื่องมวยกินเหลี่ยมหมดยกสุดท้าย รอสักครู่นะฮะภาพประทับใจมากเลย รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับคารวะเลยทีเดียว นี่เลยครับ เดี๋ยวหมดคู่นี้ก็ได้ชมมวยคู่เอกแล้วรอการตัดสินสักนิดหนึ่ง นะครับ จบคู่นี้ก็ดอกไม้ป่ากับยอดกล้านะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กรรมการดูคะแนนเรียบร้อย แล้วก็ตามที่เห็นนะนะน้ำเงินนะครับน้ำเงิน วันนี้นะครับปฏักปฏักนิลนะครับซินบีมวยไทยชนะจัตุรัสทรัพย์ปรีดาไปอย่างขาดลอยนะครับนี่เท่เลย